สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำตัว mod ที่ชื่อว่า The World in Flame ของ warno นะครับ โดยตัว mod นี้ก็ถ้าคุณคิดถึง brokenarrow แนะนำให้ติดตั้งตัว mod นี้ไปก่อนก็ได้สำหรับเกม warno นะครับ โดย mod นี้ก็จะทำให้ unit ต่างๆ มีความทันสมัยแล้วก็มีความ modern มากขึ้น ก็ไม่ว่าจะเป็นซู 34 หรือว่าเครื่องบินอย่าง F-22 Raptor ก็จะมีให้เล่น ส่วนรถถังก็จะมีพวก Abrams Trophy โดย mod นี้ก็มีโมเดลเป็นของตัวเองเลย แล้วก็ถือว่าเขาทำโมเดลได้ดีมาก ส่วนเรื่อง balance ก็ตามภาษา mod แหละ อาจจะยังไม่ได้ balance ที่ดีขนาดนั้น แต่ว่าก็ถ้าคุณอยากลองอะไรสนุกสนุกใหม่ๆ โดย mod นี้ก็ของก็อาจจะแพงหน่อย แต่ทีเนี้ยตัว modder เขาก็ปรับราคา ถ้าคุณเล่นเกมใน normal จาก income 260อ่ะมันก็จะเป็น 350 เป็นการปรับ balance ให้ unit อ่ะออกมาได้ ปัจจุบันอ่ะมีอยู่3 division แล้วก็มีอยู่แค่ 2 ประเทศเท่านั้นก็คือประเทศอเมริกา แล้วก็ประเทศรัสเซีย แล้วก็ตัว unit ก็มีโมเดลของทหารที่เป็นแบบมาจากเกม Squad ด้วยนะครับเนี่ย <laughs> ถ้าคุณเคยเล่น Squad เนี่ย ส่วนเขาอะดูเหมือนว่ายังไม่ได้เอาตัว unit ของอเมริกามาใส่นะครับ ก็ยังใช้ชุดแบบเดิมอยู่ แล้วก็ตัว mod นี้ก็จะมี trait ใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็น APS มี Reactive Armor แล้วก็มี Advanced Thermal ทำให้การต่อสู้มันค่อนข้างที่จะแบบปรับเปลี่ยนไปมา แล้วก็บาง unit ก็จะมี unit ที่มันค่อนข้างที่จะแบบ cost effective มากอย่างไอตัว BMPT ตัวนี้ก็ถือว่าเป็น unit ที่ดีมาก แล้วก็โดยเฉพาะเครื่องบินเลย เครื่องบินบางลำก็แบบดุใช้ได้ แบบพวก A10 ก็มีระยะยิง 4,000 เมตร เครื่องบินบางลำของค่ายรัสเซียก็มี ECM ถึง 60%แปลว่าโอกาสที่มันจะตกก็คือแบบแทบเป็นศูนย์ก็แล้วก็เรื่องระยะยิงของ AA ก็จะสูงขึ้นก็มี S-400 ด้วยเนี่ย ส่วนบางอย่างก็อาจจะใช้การยังไม่ได้นะครับ อย่าง unit ที่เป็น forward deploy ถ้าไม่ได้อยู่ในแท็บ recon นะก็อาจจะไม่มี forward deploy ให้ถึงแม้ว่าจะมีหน้าต่างแบบบอกว่าโดดร่มได้ ก็อาจจะโดดร่มไม่ได้ ก็นี้นะครับ ก็มีอยู่ 2 ประเทศ แล้วก็ 6 division ในตอนนี้นะครับ ก็คงคิดว่าเขาก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับสำหรับอันนี้เดี๋ยวผมจะตัดไปที่คลิป gameplay เลยนะครับ ที่ผมตีกับ bot แล้วก็วันหน้าๆก็จะมีคลิปที่ตีกับคนคอยชมกันนะครับ เอาล่ะ อันนี้เราก็จะมาถึงตัวเกมแล้วก็จะเห็นเลยว่าตัว income ของเกมอ่ะก็ 350 จาก 260 นะครับ แต่ว่าโดยระบบเกมส่วนใหญ่ก็จะเหมือนปกติอยู่ส่วนทีนี้ก็ forward deploy นี้สามารถ forward deploy ได้นะครับ อันนี้ของเรา แต่ว่าถ้าเป็นแบบ A เนี่ย จะเห็นว่ามีแท็บโลก airborne อยู่ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถ forward deploy ได้นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ไป ส่วนนี้ก็จะเป็น map ที่เขาเพิ่งเพิ่มเข้ามาตอนใน patch ล่าสุดนะครับ โอเค ซึ่งมันดูแหว่งๆอ่ะแบบเพราะว่ามันมีจุดสูงแล้วก็จุดอันนี้ มีหลายหลายจุด cap ด้วย 1 2 3 4 5 ละก็มาดูกันนะครับ ก็ลดอันแรกลด
Ready.
แคปจุด อันนี้นะก็น่าจะเป็นโซนที่จุดเน้นปะทะเข้าปะทะ เอาละ สิ่งแรกที่จะเอามาก็คือเราจะลองเครื่องบินก่อนนะครับ PSAM อันนี้ แล้วก็ Longbow
I need that tail rotor checked.
Longbow นี่ Optic Normal นะครับ เดี๋ยวตัดเครื่องบินไป แล้วก็ Gunner Crew
Ready to transport. We'll deploy at this position.
ก็อันนี้ Javelin Unit เข้า ทางด้านซ้าย
War Daddy to Red Leader.
มือ
I'm listening. Bring us there, taxi.
โซนภาคพื้น อันนี้ก็รถ AA
Someone call for a cab?
ระยะเราคือ 4,000 กว่าเมตร
Bring us there, taxi. I am listening.
ผมตัดอันนี้
Come on, let's go quick.
มาแล้วก็เพิ่มเป็นหน่วย ฐานหนึ่งหน่วย อันนี้มันไกลมากเลย ก็อาจจะเป็นหน่วย Javelin นะครับหนึ่งหน่วย
Yes, sir.
แล้วก็ติ๊กแรกก็ เพิ่มเป็นอันนี้ไป
We'll deploy at this position.
เอาล่ะ อันนี้เป็นแค่การลองตีกับบอทนะครับ ก็
Engine is running. We're waiting.
ปึ๊บ เปิดโดรนออกมา Traveling
Bomber ready.
นี่โมเดลเฮลิคอปเตอร์ Longbow
Where do you need us, sir?
กับ Hellfire นี่ของเรา
Let's hope there won't be any enemy air defense.
อันนี้จะโดรนจะเห็นว่าบินสูงมาก บินสูงกว่าเครื่องบินอีก โคตร
Go on.
โคตร <laughs> high เลยอะ high มาก ส่วน เครื่องบินก็ค่อนข้างที่จะเร็วเลยอะ
Going there.
speed 1,100 แปลว่าคุมก็ต้องระวังอะเพราะว่ามันยากด้วยแล้วก็
Raven 4, waiting for action.
เครื่องบินในเกมก็รู้ อยู่ว่ามันชอบบินไปนี่
Copy that, Raven Leader.
แล้วก็จะเห็นได้ว่าตัวยานเกาะ แต่ว่าจะเห็นว่าไอ้ตัวเนี้ยแม่งยิงได้ไกลมาก
Someone call for a cab? Bogey sighted at... I think of Mayday! Mayday! Where do you need us, sir? Get out now! Touchdown!
จะโหลดก็อันนี้ด้วย Raptor เข้า
Awaiting and changing position. Down in flames. Fighter ready. Alpha check.
แต่โดรนนี่คือแบบระยะนี่เยอะมาก
Touchdown! Let's fly!
Any target? Roger. Redeploying. I'm listening, Captain. Raven 4, waiting for action. Roger. Redeploying. Out. I've got him!
อันนี้เป็นจรวด cluster ด้วย cluster ต่อต้านรถถัง
There are two types of pilots, the hunters and the prey.
โอเค เป็นสายแบบไอ้นี่
Awaiting and changing position.
เอาละแล้วเราก็จะออกรถถังของเรา ซึ่งราคาโคตรแพงเลย
Any update? Heading to given grid reference. It always comes down to the infantryman and his rifle.
gunner ก็เข้าไปตรงนี้นะ
Enemy spotted! War Daddy to Red Leader. I am listening. Let's have a look around. Yes, sir. Need some extra eyes, sir. Driving at full speed. Enemy spotted!
ก็บินกลับก่อนได้น้ำมันหมด
Repeat control.
อันนี้บอร์ดผมปรับเป็น normal นะครับ จะได้ไม่ต้องอะไรมาก นี่ก็มีตัวที่แอบจะเนียนนะ ก็
Ready.
พูดถึงเนียน แต่ว่าตอนนี้ทหารของอเมริกานี่คือไม่ค่อย cost effective สักเท่าไหร่
I'm in charge here. Let's fly! Enemy spotted! Yes, Captain. Roger. Redeploying. Out.
แล้วก็รถของเรา70 70นะครับ ออฟโรด70แต่ว่ามันวิ่งเข้าป่าดูช้ามากเลย
Radio check. Red 16. Over. Copy, sir. Everybody, check your ammo. Halt! Enemy spotted! Open fire!
นี่ครับ Javelin
Need some extra eyes, sir. Get out now! Roger. Waiting for instructions. Backward. Halt! Good job, Gunner. Someone call for a cab? As fast as we Yes, Captain.
เราซ่อม longbow แล้วก็อันนี้เลย
Ready to transport. Yes, sir. Halt! Reverse, but keep facing the enemy.
ฮัมวีแตก
At your orders. Going there. Yes, Captain. Go back. Slow. Where do you... Let's hope there won't be any enemy air defense. Someone get out now!
แต่ราคาของทหารของอเมริกานี่คือแบบ
What are the orders?
inefficient มาก
It's gonna rain down on them crawlers. Alpha check. Any update? Oh, just point the target. What are the orders?
สายอเมริกาก็จะบูลลี่ด้วยอาวุธ
Hit!
ฝ่าย forget
Ready, sir. Enemy at 3 o'clock high. Ammo depleted. I've got him! The enemy is cut to pieces. Just give me a target. Hit! I think I've been hit. Ready to attack, control.
เฮียวิ่งล่อคำแหนบไปแล้ว
Repeat changing position.
คือข้อดีของอเมริกาก็คืออาวุธฝ่าย forget นี่แหละ แต่ว่าด้วยการที่มันเป็นแค่ฝ่าย forget อะ อาจจะ
Move and open your eyes.
ไม่ค่อยไหว
Waiting for instructions. Someone needed. Let's hope there won't be any enemy air defense. Ready, sir. Glad to see someone knows where we're going. Need a ride? Enemy at 3 o'clock high. Waiting for order. Roger. Any target? Move and open your eyes. Weapon ready? Let's give 'em some. Bomber ready.
เนี่ยเราก็ น่าจะสามารถไมโครด้วยอันนี้ให้ได้
Full reverse now.
ไม่รู้ว่าโดนหรือเปล่านะ
Let's go, driver. Beware, commies nearby. Bomber ready.
ทิ้งระเบิดไปลูกไปละ
Go on, Control. Bullseye! Bogey sighted at 12. Eagle 1, ready. I'm pulling out! Enemy spotted!
Down in flame, adjusting course.
Yes, Captain. Consider it done, sir. Wilco.
There are two types changing position.
They spotted us! Hit!
โอเค Javelin
Waiting for its Wilco. Out. On my way, Control.
Wait what
Waiting in.
Hit!
ทำไมมันโดนยิงไกลจังเลย
Fire and maneuver.
โดนผม
Yes, sir. We need ammo and supplies. Waiting for instructions. Wilco, out. All right, sweethearts. What are you waiting for? Breakfast in bed? If the enemy is in range, so are we. We'll deploy at this position. Grab the binoculars, Corporal. Everyone out.
Fighter ready.
Enemy spotted! If the enemy is in range, so are we. One less Rusky. Yes, sir. Going there. One less commie. Do our best, sir. You have orders, Captain? Full reverse now!
แต่ว่าผมต้องอาจ จะไปลง supply เยอะกว่านี้
Beware, commies nearby.
ลองใช้ไฮมาก็แล้วกัน
One more hit and we're done! Look, everyone out! Get ready to engage. Wilco, out. Going there. I'm listening, Captain. Okay, sir. Pull back, driver. Everybody, check your ammo. One more hit and we're done!
รถผมจะพังแล้วเนี่ย
Need a ride? This is Red 2. Enemy spotted. Pull back, driver.
ลดราคา 70 point โดน Weapon Team แต่ว่าอีกิล่านี่ยิงเท่าไหร่อีกิล่า S ยิง 2,400 อ่ะแปลว่าโดนมันน่าจะอยู่สูงเกินอ่ะโดยเราไม่รู้เลยว่ามันระยะที่แท้จริงอ่ะมันอยู่ที่เท่าไหร่
Enemy spotted! War Daddy to Red Leader. I am on my way to coordinates. Out.
At your orders.
คือหลักการของเล่น warno คืออย่า
Full throttle.
overstretch เกินไปอันนั้นแหละปัญหา
War Daddy to Red Leader. I am listening. Ignite, gentlemen. Commies, right up. Get in formation. As you command, sir. Just get me out of here.
ซี
Go on. On my way, Control.
Ryan, get down. We need ammo and supplies.
Ready to attack, Control.
Javelin ยิงโอกาสโดนก็ตามสูตร
One less Russian.
Move and open your eyes.
Cluster โดนไม่ค่อยแม่น
Any target? Winchester. Bomber ready. On my way.
ก็บิน
They spotted us!
จุดที่อันตรายที่สุด
Touchdown!
ผมว่า one top เลยอ่ะ one top
Need a ride?
ค่อนข้างที่จะโกงนะ เนี่ย
Commies, right up. Get in formation. Driving at full speed.
คือว่าถ้าคนที่ทำแม่ง
Consider it done, sir.
เล่น warno มา แบบหนึ่งๆบ่อยๆ
Ready to attack, Control.
ก็จะออกแนวแบบนี้แหละ แอสแปม
Out of ammo.
นี่นะครับเยสม
We got a man down.
ซา
I am listening, Captain.
น่าจะ โดนรถผม
We'll do our best, sir. One less Rusty. Full speed, driver. Tank spot movements. Prepare to engage.
I'm pulling out!
ที่ผมน่าจะอัน นี้
War Daddy to Red Leader. I'm listening.
057 70%
One more hit and we're done.
One more kill! Adjusting course.
Get out now. Watch out for the commies. Waiting for instructions.
<laughs> ก็อย่างที่เห็นอะ
To all units,
unit ของเราจะค่อนข้างที่จะมีราคาหน่อยอัน
enemy sighted.
นี้ถอย
We need ammo and supplies. Waiting for instructions.
Copy, Leader.
แต่เราต้องบูลลี่ของที่เราใช้อะของ อเมริกาอันนี้จะเน้นพวกแบบ
Waiting for instructions.
Top Attack Fire Forget
We're badly hit!
Copy, Leader.
ส่วนของ โซเวียตทหารก็จะ
I can't!
Cost Effective กว่าเยอะ
Enemy spotted!
ผมก็ไม่รู้ว่าทำไมนะ
It always comes down to the infantryman and his rifle.
แล้วก็ BMP 2 ก็ยังโกงแล้วโกงเหมือนเดิม เดี๋ยวผมจะลอง
10 degrees up.
Cluster HIMARS ตรงนี้นะครับ
Fire.
ดูรถดิ
It's hot here!
หมุนหมุนหมุน
Good job, Gunner.
เร่ง Aim time
Enemy spotted!
Eagle 1, ready.
Yes, sir.
Open fire!
Copy, sir. Reverse. We keep facing the enemy.
นี่มาละ เฟี้ยว เฟี้ยว
We stop here.
ไอมายิงกองกระสุน
Adjusting on target.
Need a ride? Going there. Grab the binoculars, Corporal. One less rusty.
Yes, sir. All ammo. It's hot here!
อันนี้เราจะมีเกาะอันนี้นะครับ เหมือนเป็นเกาะกันฮีทแปลว่ารถถังของเราที่ควรจะตายเมื่อ กี้
Everyone out. Let's fly.
ก็
Beware, commies nearby.
ไม่ตายนะครับ
I need that tail rudder checked.
เดี๋ยวเจอเตรียมไว้
Transportation board ready.
We've used up all. Brace yourself, we're flying in. I think I've been. Just point the target.
He's ahead. Ready to engage. Go on, Alpha check.
เนี่ย
One less rusty.
บินเกินอ่ะ
Mayday! Mayday!
Eagle 1, Winchester. I'm out of ammo.
แปลว่าฮอของเราก็ที่จริง
Changing position.
แม่งแฟร์ใจเกินอะ
Down in flames.
ใช้เกสซิฟไม่ได้เลย
Yes, sir. Going there.
นิด
The captain and his crew, well...
เฮลิคอปเตอร์เรา หรืออะไรแม่งอันนี้มาก
Watch out for the red! Out of ammo. They spotted us! Hit! Just give me a target. Enemy spotted! Glad to see someone knows where we're going. Full reverse, now! As you command, sir.
เอาละเราจะส่งหน่วย Ranger แล้วก็ทหารเข้าไปแล้วนะครับ ส่วนเครื่องบินพีซิ ม
Squadron ready.
ต่อขวาปะ
Copy that, Raven Leader. Fighter ready. Touchdown!
Yes, sir. I have a bad feeling.
Where do you Wilco? Out. On the road again.
Pull back, driver. It always comes down to the
I'm out!
Over!
เราจะเข้าไปทำไมตรงนั้น นี่แหละปัญหา
Do you have a target, Captain?
Wilco, out.
Bring us there, taxi. Can someone call for a cab?
ก็ถ้าเราจะเห็นได้ว่าถ้าเราเล่นแบบ
Everyone out. I'm listening, Captain.
พวก IFV อ่ะเราน่าจะเล่นแบบง่ายกว่าและปลอดภัยกว่าด้วยอันนี้หน่วย
On the road again.
Ranger นะครับ
Waiting for its full reverse, now!
หน่วย Ranger ของเราก็จะมีแบบรถ MRAP และทหารของเราก็จะมีถือ
What are your orders, sir?
Mark 17 Scar H แล้วก็
This is Red 2.
ถือ M3
Enemy spotted.
โมเดลอาวุธ ส่วนค่าเจาะก็เจาะ 18 แล้วก็ระยะยิง 750 นะครับ ส่วน Mark 17 ก็เป็นอาวุธที่ดีกว่าปืนปกติ
Second platoon, let's go. What are heading to given grid reference?
Wilco, out.
Yes, sir. Everyone out.
อันนี้ศัตรูน่า
Enemy spotted.
จะนี่เออแหละ
Baker 5, ready.
แต่ผมเป็นฝ่าย forget แปล ว่ามันหลบไม่รอด
One less rust. Take them down.
Second platoon ready, sir. Let's go and watch out for the Russians.
ซึ่งเรามี4ลูก แล้วเราก็พลาด
Need a ride? We're badly hit. Get ready to engage.
เอาละเอาปืนใหญ่ออกมา
Be careful. Enemies nearby.
Someone call for a cab?
เบล เบล
We'll do our best, sir.
เดินอะไรเบลวะ
All right, ladies.
จะบอกว่า
I'm listening, Captain.
50 AGL GL ทำแม่งเบล
Bring us there, taxi. Waiting for instruction. Weapon ready? Let's give some.
ชัวร์ อ๋อมันหัน ตูด
Go ahead. Watch out for the commies. What are your orders, sir?
ซ่อมรถถัง
Beware, commies nearby.
คือเหมือนเราเป็นสายยิงจรวดอะยิงจรวดอย่างเดียวแล้วก็เครื่องบินไอ้นี่
I'm listening, Captain. Ready to engage. One less medic! Roger. Redeploying. Out. Yes, sir.
นี้ Separate RPG นะครับมี RPG อยู่ ด้วยต้องระวัง
We'll do our best, sir. Pull back, driver. Yes, sir.
แล้วก็ระยะยิงแม่งเยอะกว่าปืนกลด้วย
Roger. Enemy spotted.
แม่งพอๆกัน
Medic! Let's go and watch out for the Russians. Roger. Redeploy.
My staff and myself are ready, sir. I won't say no to a taxi.
Yes, sir. I have a bad feeling.
เจโซ
Yes, copy, sir. Hold position.
Eagle 1.
Ryan, get down!
Be careful. Enemies nearby.
ก็คือเราสามารถมีเครื่องบินโดยที่
Roger.
ฝั่งศัตรูเขาไม่รู้ว่า
Repeat control.
Everyone out.
เรามี เพราะว่าเครื่องบินของเราคือแม่งแบบ stealth หมดเลย
Adjusting on target. Need some extra eyes, sir. I have a bad feeling.
War Daddy changing position.
One less Rusty.
อันนี้นะครับ
Ah, I'm hit!
แล้วก็ศัตรูก็จะส่งเฮลิคอปเตอร์มา
Enemy spotted!
Down in flames. War Daddy to Red Leader. I'm listening.
Bogey sighted at 12 o'clock.
There are two types of pilots, the hunters and the preys. Move and open.
Successful hit. Go on, Control.
ก็หาย
The engine is overheating, and so am I!
ทำไมผมรู้สึกว่า <laughs> Stinger แม่งดุมาก
Copy, leader.
Roger! Full speed, sir. Roger.
Successful.
Yes, Cap. Move, move, move! Yes, Cap. Watch out for the red! Looking for enemy planes.
แต่ว่าศัตรูไม่น่าออกรถถังเพราะว่ารถถังศัตรูแม่งโดนเครื่องบินผมปาไปหมดแล้ว
Roger. Yes, sir. 10 degrees up. Okay, sir.
อันนี้เจโซก็ฝ่าย forget รถศัตรูไม่รู้ว่าทำไงตายจะ
One less rust.
ไป
Someone call for a cab?
Full throttle.
One less Rusty. Ready to transport. Take them down.
ผู้เล่น squad โดยเฉลี่ย
The enemy. Full reverse now. Second platoon.
มา
This is Red 2. Enemy spotted. Yes, sir. Engaging target.
Fall back.
มองว่ารถ
Roger.
เราไม่ได้เร็วอ่ะอาจต้องเพิ่ม
One more hit, we're done.
speed
All ammo spent.
Where do you want it to
Backpedal, now!
เพิ่ม speed ให้ยานเกราะของเรา
Engaging target.
อันนี้คือสิ่งที่ผมคิดนะ
Gun ready, sir.
ให้รถคันนี้มันเร็วขึ้น เพราะว่ารถของเราควรจะเป็นรถที่เน้นสายจุก
Target on sight. Fire!
Ready, sir. Get out now. Ah, I'm hit.
This is ready to attack, Control.
I've got him!
Just point the target.
If the enemy is in range, so are we.
ทำไมรถเราไม่มาจอดตรงนี้วะเนี่ย
Going there.
Where do you need
เอาละอันนี้ก็เป็นการโชว์ตัว mod นะครับสำหรับ mod The World in Flame ของ warno สำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนขอบคุณครับ